ในวันที่ 7 กรกฎาคม 2566 นางอุราพร โพโพน รองนายกเทศมนตรีเมืองนาสาร พร้อมด้วยนางสาวรัตนาพร บันเทิงจิต เลขานุการนายกเทศมนตรี เข้าร่วมกิจกรรมพิธีปล่อยคาราวานสินค้าผลไม้จากสหกรณ์สู่ผู้บริโภค ซึ่งมีนายวิสิทธิ์ ศรีสุวรรณ อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ เป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดงาน และตัดริบบิ้นปล่อยคาราวานผลไม้ เพื่อกระจายผลผลิตทางการเกษตรเช่นเงาะทุเรียนของอำเภอบ้านนาสารไปสู่ผู้บริโภคในภาคต่างๆของประเทศ โดยมีดร.กัมปนาท กลิ่นเสาวคน นายอำเภอบ้านนาสาร แขกผู้มีเกียรติ และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ ณ สหกรณ์การเกษตรบ้านนาสาร บันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 ในวันที่ 10 กรกฎาคม 2566 เวลา 13 นาฬิกา นายชโนวิทย์ ตู้บันเทิง นายกเทศมนตรีเมืองนาสาร พร้อมด้วยนางอุราพร โพโพน รองนายกเทศมนตรี นายสันติรักชาติที่ปรึกษานายกเทศมนตรี นางสาวรัตนาพร บันเทิงจิต เลขานุการนายกเทศมนตรี ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล และเจ้าหน้าที่เทศบาล ร่วมบันทึกเทป ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทย สำหรับการบันทึกเทปโทรทัศน์ครั้งนี้ดำเนินการโดยสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ณ ห้องแสดงใหญ่ NBT สุราษฎร์ธานี การประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานเทศกาลเงาะโรงเรียนนาสาร GI ครั้งที่ 31 ประจำปีพุทธศักราช 2566 ในวันที่ 12 กรกฎาคม 2566 นายชโนวิทย์ ตู้บันเทิง นายกเทศมนตรีเมืองนาสาร เข้าร่วมการประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานเทศกาลเงาะโรงเรียนนาสาร GI ครั้งที่ 31 ประจำปีพุทธศักราช 2566 ซึ่งมีนายวิชวุฒิจินโต ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานในการประชุม ดร.กัมปนาท กลิ่นเสาวคน นายอำเภอบ้านนาสาร พันตำรวจเอกวิทวี ผลิตานนท์ ผู้กำกับการสภ.บ้านนาสาร คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองนาสาร หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมเทศบาลเมืองนาสารชั้น 3 เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมแต่ละฝ่ายงาน กำหนดหน้าที่การทำงาน และหาแนวทางในการจัดงานให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ ซึ่งเทศกาลเงาะโรงเรียนนาสารจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 21 กรกฎาคม ถึง 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ณ บริเวณริมคลองฉวาง อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี โครงการสัมมนาทางวิชาการความคาดหวังการบริการเป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุช่วงกลางวันต้นแบบและเปิดศูนย์บริการนาสารเดย์แคร์อย่างเป็นทางการ วันศุกร์ที่ 14 กรกฎาคม 2566 นายชนวิทย์ ตู้บันเทิง นายกเทศมนตรีเมืองนาสาร เข้าร่วมโครงการสัมมนาทางวิชาการในหัวข้อ ความคาดหวังการบริการเป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุช่วงกลางวันต้นแบบ พร้อมทั้งกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการ โดยมีดร.กัมปนาท กลิ่นสวคน นายอำเภอบ้านนาสารเป็นประธาน ในการกล่าวเปิดณศูนย์ดูแลผู้สูงอายุกลางวันเทศบาลเมืองนาสาร นาสารเดย์แคร์ พร้อมกันนี้ได้ร่วมตัดริบบิ้นเปิดให้บริการศูนย์นาสารเดย์แคร์อย่างเป็นทางการ